นี่เป็นดอกมะม่วงนะครับเป็นดอกมะม่วง กิมหงนั่นเองครับ จะสังเกตว่าช่อเขาจะเป็นแบบเนี่ยครับเป็นแบบ ช่อดอกเป็นสีแดงๆอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม นี่ ธันวาคม 2565 ครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกดอกแล้ว ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะครับว่าจะติดลูกออกมาเยอะไหม นี่เป็นบางส่วนนะครับตอนนี้เขาจำนวนดอกออกมาค่อนข้าง น้อยนะครับน้อยกว่า เมื่อเทียบกับอัตราส่วนของปีที่ผ่านๆมาครับ ต้นนี้มันก็จะเป็นต้นที่โดนแดด ในทางทิศตะวันออกเยอะหน่อย ครับมันก็ออกดอกมาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนอากาศเนี่ยมันก็เริ่ม มีความ เย็น มากขึ้นนะครับ การนอน ก็สบายมากนะครับไม่ต้องไปทางเหนือแบบ พวกเชียงใหม่เชียงรายหรอก เหนือแบบกำแพงเพชรเนี่ยแหละก็โอเคแล้วนะครับ นี่ก็เป็นต้นมะม่วงบางส่วนนะครับที่เริ่มมีออกดอก เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กัน นี่ เป็นโซน9นะครับ โซน9ที่เป็นมะม่วง ที่มันเป็นรุ่นแบบ รุ่นใหม่ๆนะครับก็มีแบบ ออกดอกบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า เขามีดอก ออกมาเยอะขนาดไหน อย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้ ดูซิว่ามันเป็นยังไง นี่ครับน่าจะเป็นน้ำดอกไม้ครับ สีทอง นี่ก็คือดอกของเขา เนี่ยครับก็ มันก็มีความแบบร่วงโรยมานะครับก็เดี๋ยวเราต้องลุ้นกันว่ามันจะติด เป็นลูกได้หรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นดอกเหมือนกัน นี่ ถ้าดูแบบ ภาพรวมนะครับ ยังไม่ติดเลย ภาพรวมยังไม่ติดนะครับนี่ ยังไม่ติด ดอกโอ้มีตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นก็ มีดอกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ นี่ครับต้นนิดเดียวเอง นี่ครับแต่ว่ามีดอกแล้วนะแต่ว่า ลำต้นเขาใหญ่อยู่นะไม่ธรรมดานะครับนี่ เทียบกับมือผมได้นะครับ เห็นไหม ใหญ่อยู่นะ เอาเป็นต้นที่เป็น ต้นยังไม่สูงมากนะครับ เนี่ยก็มีดอก ออกมาเรียบร้อยครับ นี่สภาพดอกของเขานะ แบบนี้ครับ นี่ ต้นนี้นะผมว่า เอาไว้แค่3ลูกก็พอครับ เพราะว่าต้นมันยังเล็กอยู่นะครับ จะได้เหมาะสมกับขนาดของเขา มองไปรอบๆนะครับ จะสังเกตนะครับว่า มันจะเป็นใบอ่อนนะครับออกมาอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมีฝนตกนั่นเองครับอย่างที่ผมบอกไป แล้วก็อันนี้นะครับ นี่ก็ ดอกเยอะเหมือนกัน ใช้ได้ตอนนี้ใช้ได้ครับ มีดอกที่เยอะเหมือนกันเลย เป็นดอกแล้วนะครับเนี่ยสังเกตเห็นนะครับว่าแบบ คือมันมีความแบบลุ้นมาก อย่างยกตัวอย่างอันนี้ครับ มันก็จะลุ้นกันมากเลยว่าเอ๊ะฉันจะเป็นดอกดีไหมเพื่อที่จะขยายพันธุ์สืบทอด ให้ต้นฉันใหญ่หรือฉันจะออก เป็นดอกดีเพื่อที่จะ ขยายพันธุ์นะครับมันก็จะเป็นแบบพืชมันก็จะเป็น มีความสับสนเหมือนกันนะครับว่าฤดูกาลมันเป็นยังไงกันตอนนี้นะครับมันก็เนี่ยครับ เอ๊ะฉันจะเป็นดอกดีไหมนะหรือฉันจะเป็นใบนะครับ นี่ครับก็เลยได้มาทั้งคู่นะครับได้ทั้งใบได้ทั้งดอกเนี่ยนะครับ อ่ะอย่างนี้ก็ดอกเป็นดอกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ดอกไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับของดอกช่อที่เป็นสีแดงๆครับ ต้นนี้มัน ดกนะครับเป็นดอกดกจริงๆเลย นี่เป็นการเดินดู รีวิวนะครับ ของ ต้น ที่เป็นรุ่นใหม่ครับ เป็นรุ่นใหม่ที่ เราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องแบบ ออกดอกเยอะนะครับเพราะว่า ต้นเขายังไม่ใหญ่มากไม่อยากจะให้เขาต้อง แบกรับภาระในการติดลูกเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูคลิปของปีที่แล้วนะครับเราจะเห็นว่า เขาก็ติด ลูกเยอะพอสมควรนะครับโดยเฉพาะน้ำดอกไม้ มะม่วงน้ำดอกไม้ สีทองอะครับ ก็ติด ออกมาเยอะทีเดียว นี่ เห็นไหมครับก็ได้เหมือนกัน ได้ติด ดอกเหมือนกันนะ แม้ว่าต้นจะเล็ก นี่ครับ พวกมะม่วงน้ำดอกไม้อะมันก็จะเป็นมะม่วงแบบ3ฤดูนะครับมันก็จะออกเยอะ ตลอดนะครับ นี่ ต้นนู้นก็มีครับ เห็นไหม อัตราส่วนของพืชนะครับ ผลไม้อะที่เนี้ยก็ มะม่วงครับจะเยอะที่สุดแล้ว เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ปลูกง่ายกินง่ายครับ แล้วก็ เป็นมะม่วงที่อยู่คู่ เป็นพืชผลไม้ที่อยู่คู่กับคนไทยมา ยาวนานนะครับแต่ว่าเราก็ไม่อยากที่จะ ให้มันเป็นมะม่วงอย่างเดียวหรอกครับ ก็ต้องมีการ กระจายนิดนึงนะครับกระจายความเสี่ยงออกไปด้วยนะครับ เพราะว่าผลผลิตอะ <laughs> ปีหนึ่งมันออกมาเยอะครับ ทำให้ราคามันก็ไม่สามารถที่จะแข่งขันได้มาก นะครับก็เลยเป็นเหตุที่ว่า ต้องปลูกหลายๆพันธุ์ครับ ถึงจะเป็นมะม่วงอ่ะแต่ก็หลายพันธุ์นะ หลายรสชาติเพราะว่าแต่ละคนอ่ะก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ เน้นกินสุกนะครับ ไม่กินมะม่วงมันบางคนก็ชอบกินมะม่วงมันไม่กินมะม่วงสุกครับ ก็เลย ต้องปลูกเป็นแบบหลายๆ หลายๆพันธุ์อย่างที่ผมเคยทำคลิปกันมาก่อนหน้านี้นะครับก็ ถ้าเผื่อเป็นคนที่ยังไม่เคย ดูคลิปของช่องเรานะครับ มันก็จะมีมะม่วง ในสวนเราเนี่ยมันจะมีมะม่วงพันธุ์ที่เป็นพันธุ์จาก ต้นกำเนิดประเทศไต้หวันนะครับมาจากไต้หวัน ก็มีพวก งาช้างแดงนะครับแดงจักรพรรดิ ไข่มุกแดงนะครับ แล้วก็กิมหงอย่างเงี้ย สี่พันธุ์หลักๆเงี้ยครับ ก็ที่ มีปลูกนะครับแล้วก็มีแบบออกผลเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ กลุ่มมะม่วงไทยนะครับก็จะเป็นพวก เขียวเสวยมันขุนศรีครับ ในนี้ก็มีมันขุนศรีนะครับเนี่ยปนๆอยู่นะครับ แล้วก็ มีฟ้าลั่นนิดหน่อยครับเพราะว่าหลายๆคนก็ชอบฟ้าลั่นด้วย แล้วก็มี อะไรอีกอะ ก็มีพวก น้ำดอกไม้สีทองใช่น้ำดอกไม้สีทองน้ำดอกไม้เบอร์4อย่างเงี้ยครับ แล้วก็อีกหลายๆพันธุ์นะครับที่ ปลูกก็มีอกล่องนะครับแต่อกล่องไม่เยอะครับอกล่องนี่ก็คือเป็นมะม่วงที่ ก็ยังหากินยากนะครับตามพวก รถเข็นผลไม้ในกรุงเทพเงี้ยมันก็จะหายากอยู่นะครับ อกล่องเนี่ย แต่ว่า หน้ามะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงครับทุกคนก็จะถามหามะม่วงอกล่องกันเยอะ ครับ ของเราก็มีปลูกไว้บ้างเหมือนกันนะครับไม่เยอะมากครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ติดดอกออกผลติดลูกเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกเหมือนเดิมนะครับ โอเคนี่ก็คือ ถ้าในมุมของการปลูกเพื่อให้มันมีความหลากหลายของพันธุ์นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนความหลากหลายของผลไม้นะครับมันก็จะมี อย่างเช่น นู่นนะครับ ก็เป็นพวกอะโวคาโดครับ เป็นต้นตะคุ่มตะคุ่มอยู่นู่นนะครับ เนี่ยครับเป็น ตะคุ่มตะคุ่มแบบนี้ก็เป็น อะโวคาโดนะครับ แล้วปลูกระยะที่มันห่างกันหน่อยประมาณ8เมตรครับ มันก็จะทำให้ ได้รับแสงแดดได้อย่างดีนะครับ ทางนู้นเป็นทิศตะวันออกนะครับนั่นเนี่ยทางนี้ก็จะได้แดด พอสมควรนะครับ ก็ปลูกไปหลายสิบต้นนะครับเนี่ย นี่ครับ3นะ3แถว3ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ36ต้นได้นะครับประมาณนั้นณเวลานี้นะครับก็ เยอะเลยนะครับ โอเคก็ ไม่เน้นเป็นแบบว่า ปลูกมากมายเท่าไหร่นะครับก็ปลูกไว้เพื่อทานเองด้วยนะครับแล้วก็ มีจำหน่ายบ้างนะครับ โอเคนี่ก็เป็นในมุมของ ความหลากหลายของประเภทผลไม้นะครับแล้วก็ อย่างตรงนู้นนะครับก็เป็นชมพู่ครับชมพู่ยักษ์ไต้หวัน ตรงนั้นนะครับเห็นไหม เนี่ยครับตอนนี้ยังไม่เรียก นี่ครับจะเป็นแถวยาวไปนู่นเลย นะครับนี่ก็จะเป็น อะไรที่เรายังไม่ได้เน้นขายนะครับเน้นกินเองเป็นหลักครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ต้องระมัดระวังในการห่อนะครับมันสามารถกระทบกระเทือนได้ง่าย จริงๆไม่ใช่ว่ามันยังไม่ออกดอกนะครับ <laughs> ผมเห็นละ ออกมาแล้วนะครับนี่ เอ๊ะออกมาแล้วนี่นา นี่นะครับ ดอกของเขา ชิบนี่ มันอยู่สูงหน่อยนะครับ ผมจะแหวกให้ดู แต่ผมก็ทำคลิปไปหลายๆทีแล้วล่ะครับนี่ก็คือ ติดลูกแล้วนะครับนี่ ครับ แต่เนี้ยพอมันติดลูกทีนึงนะครับมันติดแบบโอ้โหเยอะมากเลย เป็นพันๆดอกนะครับเป็นพันๆลูกเลย นะครับก็ วิธีการนะครับเราก็ต้อง ทำการ คัดนะครับดอกแล้วก็จำนวนลูกให้มันเหมาะสมกับช่อ ผลนั้นๆนะครับเพื่อที่จะได้ให้มันเป็นลูกที่ใหญ่ครับ โอเคนี่ก็คือ ชมพู่ยักษ์ไต้หวันนะครับ นี่ก็คือจำนวนต้นของเรา ที่มีอยู่นะครับมีไม่กี่ต้นหรอกครับประมาณสัก8ต้นได้ เนี่ยนะครับก็ เรียงๆกันไปแบบนี้ครับ โอเค ก็สามารถไปย้อนดูคลิปของผมได้นะครับชมพู่ยักษ์ไต้หวัน ที่ผมเคยทำเอาไว้นะครับแต่ว่า นี่ก็คือปี2565ครับที่ผมพามาเดินดูสวน นะครับเพื่อที่จะ ชดเชยนะครับเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมานานมากนะครับ มานานเลยนะครับติดภารกิจหลายอย่างนะครับ ก็พามาเดิน เที่ยวสวนในช่วง ปลายปีแบบนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมก็จะพาไปเดินเที่ยว ในโซนอื่นๆต่อไปนะครับโอเค นี่ก็เป็นฟุตซานะครับ <laughs> นี่ครับ ก็มีติดลูกมาแล้วนะ นี่คือฟุตซา ติดโอ้โหติดเยอะเลยครับนี่ไม่ได้ติดบ้างครับ ติดลูกเพียบเลย เยอะมากนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็ติดลูกครับ เอาสิเห็นไหม เห็นไหมว่า พลังของการปลูกผลไม้หลายๆแบบนะครับมันก็ทำให้เรา ได้มีผลผลิต หลายๆรูปแบบแล้วก็หลายๆระยะ ของช่วงปีนะครับมันก็จะทำให้ กิจกรรมในการ ค้าขายหรือการบำรุงรักษาต้นเนี่ย มันก็มีให้ทำตลอดเวลานะครับ แต่สิ่งที่เราไม่ค่อยได้ทำนะครับหรือว่าเรียกว่าไม่ได้ทำเลยดีกว่าก็คือว่า คือพวกหญ้าเนี่ยครับเราจะไม่ได้ ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับเราใช้วิธีเป็นการตัดซึ่งมันก็ ต้องสิ้นเปลือง เวลาเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันก็จะทำให้ รสชาติของผลไม้อะมันไม่เหมือนกันนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ ยาฆ่าหญ้าถึงแม้มันจะออกแบบมาเพื่อให้ ทำการออกฤทธิ์กับหญ้าอย่างเดียวนะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะ มันก็มี side effect เหมือนกันนะกับต้นไม้ใหญ่ นะครับ เป็นต้น ก็เลย เลือกมันว่า ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าดีกว่านะครับ โอเค นี่ผมก็พาเดินเที่ยวมาอีกแล้วนะครับจนถึงโซนที่เป็น โซนของ ลิ้นจี่นะครับแต่ว่าอากาศหนาวสั้นๆแบบนี้แล้วมีฝนตกด้วยครับ ก็จะบอกเลยว่าลิ้นจี่มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ใบอ่อนนั่นเองนะครับนี่ เป็นใบอ่อนสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เรายังไม่อยากได้ในตอนนี้นะครับเพราะว่าต้นมันใหญ่แล้วนะครับ เห็นไหม ลำต้นมันใหญ่แล้วนะครับ ไม่ได้อยากได้ใบแล้วนะครับตอนนี้อยากได้เป็นดอกมากกว่านะครับ เห็นไหม งามมากนะครับ ลำต้นงามมากครับ <laughs> แต่ไม่มีลูกเลยนะครับ ดีนะครับ ไล่ยาวไปนู่นเลยนะครับสังเกตเห็นว่าไม่มีดอกเลย นะครับ โอเค แล้วก็โซนนี้ก็เป็นโซนของส้มโอด้วยนะครับ ถ้าเราเดินมานะครับก็จะเห็นนะครับนี่ ก็มีดอกมะนาวละมะนาวแป้นพิจิตร นี่ ก็มีดอกนะครับ มีมะนาวด้วยครับเห็นไหม มันก็จะมีความหลากหลายของ ผลไม้นะครับ แล้วก็พืชผลต่างๆพืชสวนครัวนะครับอย่างเงี้ย ก็มีมะนาวด้วยนะครับ มองไปนะครับตอนนี้ก็ ยังเป็น ลิ้นจี่อยู่นะครับ เราเดินสำรวจไปเรื่อยๆดีกว่า อันนี้ก็เป็นแถวถัดไปนะครับ ก็เป็นแถวของส้มโอนะครับฝั่งขวามือตรงนี้ แล้วก็ซ้ายมือตรงนี้ก็เป็นลิ้นจี่ครับ ส้มโอนะครับมาดูส้มโอกัน ส้มโอตรงนี้นะครับ ต้นนี้ก็มีดอกนะครับนี่เห็นไหมเอ่ย ชึบ นี่ครับ นะ ตรงนั้นนะครับเป็นดอกส้มโอละโอเค แถบนี้จะเป็นทับทิมสยามนะครับ เป็นส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามเป็นหลักนะครับ ก็จะเป็นลูกทรงที่มันเป็นแบบน้ำเต้าน้ำเต้าหน่อยนะครับ ข้างในเป็นเนื้อสีแดงครับเดี๋ยวผมก็จะเอาคลิป เอารูปภาพแปะให้ดูนะครับกับคลิปที่เคยถ่ายมาไว้นะครับโอเค เนี่ยเห็นไหมครับก็จะเริ่มออกดอกแล้ว ก็เดี๋ยวต้องลุ้นดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งนี้นะครับ ลิ้นจี่ครับยังไม่ออกเลย <laughs> เป็นใบอ่อนนะครับ ใบอ่อนทั้งนั้นเลยใบอ่อนใบแก่อยู่แถวๆนี้ครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวตรงนี้ต้องจัดการเรื่องหญ้านะครับเดี๋ยวผมจะได้เข้าไป ลุยต่อ ส่วนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพา เดินไปดูส่วนอื่นๆต่อไปครับ ขนุน ก็มีด้วยนะครับ นี่เป็นต้นขนุนก็ อันนี้ลูกของเขาก็ ออกมาเริ่มออกมาแล้วนะครับนิดนึงละ แล้วก็มีฝรั่ง นะครับที่นี่ก็ เป็นฝรั่งกิมจูครับ ซึ่งเราไม่ได้ ฉีดยาเลยนะครับ เมื่อวานเราก็เด็ดไปหลายลูกเหมือนกันนะครับก็คือ ค่าล้างน้ำนะครับแล้วก็ทานเลย <laughs> อย่างเงี้ยครับเห็นไหม ผมชอบฝรั่งสีแบบเนี้ยครับ สีอ่อนๆอ่ะ มันจะมีความนุ่มแล้วก็ความกรอบในเวลาเดียวกันได้ แถบนี้ก็จะเป็นฝรั่ง เยอะหน่อยครับ นี่ก็เป็นแถวของส้มโอ แล้วก็ลิ้นจี่ครับ ลองไปดูไกลๆสิ ก็เป็นต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่เลยแหละ มองไกลๆนะครับยังไม่เห็นดอกเนาะแต่ว่า เข้าใจว่าก็เดี๋ยวน่าจะตามเพื่อนกันมาแล้วครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเริ่มออกเนี่ยเขาก็ต้องออกดอกด้วยเหมือนกันนะครับใกล้ๆกันแหละ โอเค เราไปเดินดูต่อ นี่ก็เป็นฝรั่ง เสลดพังพรครับ <laughs> พืชสมุนไพร นี่ก็ฝรั่งโอ้ต้นใหญ่มากเลย ครับ อันนี้กระถิน <laughs> ก็ปลูกไว้บ้างแล้วนะครับเนี่ย เผื่อว่าอยากจะกิน กระถินกันนะครับก็เอาไปได้เหมือนกัน ยังอยู่ในโซน 7นะครับที่เป็นส้มโอครับ ส้มโอแล้วก็ฝรั่ง มันเดินดู โซนส้มโอนะครับ ดูแบบไกลๆนะก็ยัง ไม่เห็นดอกนะครับ โอเค ยังนะครับตอนนี้ยังนะครับ ลิ้นจี่ ใบอ่อนเพียบครับ ลิ้นจี่และส้มโอนะครับ ยังนะยังนะ มีมะพร้าวด้วยนะครับ นี่เห็นไหมมะพร้าวเราก็มีนะครับนี่ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่ มะพร้าวน้ำหอมเราก็มี โอเค <laughs> ไอ้ลูกนี้เขาเป็นลูกยาวๆนะครับเนี่ยแปลกประหลาดดี แล้วก็ นี่ก็ติดลูกมาแล้วนะครับ ก็เป็นผลไม้ที่ กินยากครับ <laughs> แต่อร่อย เรื่องผลไม้ที่กินยากมันจะอร่อยครับ มะพร้าวอย่างเงี้ย ทุเรียนอย่างเงี้ยโอเค พูดถึงทุเรียนนะครับเมื่อวานนี้เราก็ มีแนวคิดที่จะ ทำโครงการปลูกทุเรียนนี้กันอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าแผนการจะเป็นยังไง นะครับนี่ก็เป็นเหมือนกับจั่น มะพร้าวครับ นี่เป็นแบบนี้ ไม่เคยทำคลิปแบบ ถ่ายแบบ จั่นมะพร้าวอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับนี่เห็นไหม อันนี้เดี๋ยวเขาจะมาเป็นลูกนะครับ จะออกมาเป็นลูกของมะพร้าวนั่นเองนะครับนี่ ส่วนนี้เป็นผึ้งนะครับนี่ อันนี้เป็นผึ้งที่เราจะไม่จับนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นดอก จั่นมะพร้าวนะครับนี่ก็เป็นแบบนี้ นี่ มีมดมีอะไรมาผสมนะครับเนี่ย ผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านมะพร้าวนะครับแต่ว่าก็ จะพามาดูนะครับเป็นผลผลิตส่วนหนึ่งของสวนเรานะครับ เป็นจั่นที่หนึ่งนะครับนี่ชืบออกมา ครับลักษณะของไม้พันธุ์แบบนี้ครับมันก็คล้ายๆอินทผลัมเหมือนกันนะ ที่มันก็คือแบบว่า แตกจั่นแล้วก็แตกลูกออกมานะครับนี่ โอเค นี่ก็คือมาอัปเดตนะครับข่าวสารนะครับว่าเฮ้ยเรามีผลไม้ หลากหลายประเภทนะ หลายต้นนะครับมี พืชสมุนไพรก็มีด้วยนะครับ โอเคเพราะว่าคลิปพาเดินเที่ยวสวนนะครับ ก็ไม่ได้ทำมาหลาย ปีแล้วเหมือนกันนะครับก็มาปีนี้ก็ ทำซะหน่อยครับ ถึงแม้ว่า จะยังไม่ได้ จัดการเรื่องวัชพืชเยอะนะครับก็ ขอพามาเดินดูซะหน่อยครับ อันนี้ก็เป็น ส้มโอที่ ต้นใหญ่มากแล้วนะครับเนี่ย ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ติดลูกนะครับเนี่ย งามที่ใบอย่างเดียวนะครับเนี่ย งามใบมากๆเลย โอเคยังไม่ติดลูกติดดอกนะครับเดี๋ยวต้องมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง โอเคแล้วก็ ถัดไปนะครับอันนี้ก็เป็น ถัดจากโซน7ก็เป็นโซน8นะครับ อันนี้ก็ที่เราเคย พามาดูหลายๆทีนะครับก็เป็นโซนที่เราเก็บพวกหน่อไม้ สำหรับใครที่ยังไม่เคย ดูนะครับก็ อันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมพาเดินดูก่อนนะครับ ก็คือย้ำอีกทีนึงครับก็มันก็เป็นโซนที่ ร่มรื่นนะครับ เหมาะสำหรับการมานั่งพัก ผ่อน หย่อนใจนะครับ แคมปิ้งยังได้นะครับผมเคยคิดว่าจะมาทำแคมปิ้งกันแถวๆนี้นะครับนี่ แต่ว่าต้องดูแลเรื่องไฟให้ดีนะครับไม่งั้นก็ ไฟจะไหม้ได้นะครับเพราะว่ามันมีเชื้อไฟที่ ดีมากทีเดียว ก็คือขุยไผ่นี่เองครับ เปลือกต้นไผ่ต่างๆใบไผ่ต่างๆนะครับ นี่ ผมก็มาถ่ายให้ดูไว้นะครับว่า ถ้าเราเดินเล่นมาเรื่อยๆนะครับเราจะเจอกับอะไรบ้าง